ค่ะ บ้านพร้อมที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ บรรยากาศแบบธรรมชาติแบบนี้นะคะ ซื้อไว้พักผ่อนค่ะทุกท่าน เมื่อเบื่อความวุ่นวายนะคะ ก็เดินทางไปพักผ่อนกันสบายๆเลยนะคะ บ้านพร้อมที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ เนื้อที่ขนาด สองร้อย ตารางวา ราคา เก้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ เป็นบ้านพักวิวภูเขา อากาศดีค่ะ อยู่ใกล้กับอำเภอจอมบึง มราชภัฏนะคะ สองกิโลเมตรค่ะ เดินทางสะดวก ตั้งอยู่ในอำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีค่ะทุกท่าน เก้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ บ้านพร้อมที่ดินนะคะ มีพื้นที่ให้ปาร์ตี้ด้วยค่ะ รับลมชมวิวด้านบนกันได้เลยนะคะ สนใจติดต่อสอบถามหรือนัดชมพื้นที่ค่ะ โทรคุยกับผู้ขายตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง JK โน ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ